ถูกมากคุ้มมิจิลองกินเลยมิจิลองกินเลยอร่อยสุดๆร้านนี้นะสวรรค์ เครื่องดื่มก็แน่นเข้มของกินก็ถูกอร่อยตั้งแต่ทำรีวิวมารู้สึกว่าร้านนี้เนี่ย ถูกแล้วก็คุ้มที่สุดเลยโอ้โหจะถึงยังมิจิ
ถูก จะถึงแล้ว
สภาพแบบดูอะลำบากมาก ฝนตกแบบดูตกหนักอะไม่ได้ตกธรรมดา อันนี้นี่ต้องอร่อยมากนะถึงลำบากลำบนมาขนาดนี้นะมิจิถึงยังเนี่ยร้านนี้เหรอ โอ้ยร้านป้ายน่ารักมาก เอาไปไปไปเข้าข้างในก่อน โอ้โหนี่คือหนึ่งชุดเหรอเนี่ย
หนึ่งจุด
มีสองชั้นด้วยเหรอมิจิ
ใช่สนจัง
โอ้โห
สุดยอดไหม
คุ้มนี่มันคุ้มมากเลยเนี่ย
ใช่ยังไม่โอเปิลแต่คุมแล้ว
คือแล้วคืออาหารมันมาเร็วจนเรายังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยอะเอามิจิชนแก้วก่อน โอ้โห เหลืองมาก
เนี่ย
เข้มมากเข้มตั้งแต่แก้วแรกเลย
เข้ม น่าจะรู้นิสัยกิ๊ก
เออเหมือนเหมือนฉันแบบเป็นลูกค้าประจำอ่ะเหมือนเขารู้อ่ะเขามาเข้มปักเลยอ่ะเลย
มาครั้งแรก
อ่า ร้านนี้มาครั้งแรกโอ้โหเข้มมาก คุ้มนะเขาไม่กล้าเอาตังค์จากเราเลยนะร้านเนี้ยบอกเลยคิดว่าเมื่อกี้ทุกคนน่าจะพอเห็นบ้างแล้วต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าร้านนี้นะคะอยู่ที่ฟุกุโอกะคือตั้งแต่เข้ามาร้านนี้ก็ทำให้กิ๊กแบบตกใจตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยคือเราอะตอนนี้กิ๊กกับมิจิเราสั่งมาแค่สองเมนูเริ่มจากเมนูแรกทุกคนดูนี่จ้า นี่คือเมนูซาชิมิ เซตนี้เป็นแบบเขามีชื่อว่ากล่องสมบัติจากท้องทะเลเพราะว่าข้างล่างจะมีกล่องด้วยเห็นปะเป็นเหมือนกล่องสมบัติแบบนี้เห็นปะเห็นเยอะขนาดนี้ทุกคนดูเยอะไหมเห็นไหมมิจิ
ใหญ่
เยอะมากขนาดนี้นะคะ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหสุดยอด
ทุกคนดูอันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบอะ
ไม่เคยเห็นราคานี้
คือแบบเยอะมากแล้วให้ปลาแบบหลากหลายมากสมกับที่เขาบอกว่าเป็นกล่องสมบัติแห่งท้องทะเลคือแค่นี้ฉันก็ว่าคุ้มแล้วนะแต่ยังไม่พอเอ้ามาต่อเลยไหนๆอาหารก็มาแล้วฉันไม่ต้องเสียเวลา feel แบบเหมือนขนมจีบไหมคืออันนี้แบบสุดยอดมากอันนี้เป็นกุ้งทอดมีซาชิมิมีปลาแบบแน่นมากอะและก็ที่สำคัญทุกคนตรงนี้นี่มีไข่หอยเม่นอันนี้คือคุ้มไหมสำหรับกิ๊กว่าคุ้มแล้วแต่ว่าชุดนี้เนี่ยมีสองชั้นชั้นล่างมิจิดู ป๊าบ ชั้นล่างมีซูชิด้วยอ่ะสุดยอด
โอ้โห
ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาก่อนทุกคนคิดว่าเยอะแน่นยักษ์ขนาดนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่อะลองทายมาก่อนห้าวินาที ทุกคนเขียนทายแล้วหรือยังชุดนี้ราคา
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเยน
หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบ เยน ตีเป็นเงินไทย ห้าร้อย บาท
โอ้โหสุดยอดถูกมาก
โคตรถูกอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เนี่ยคือเขาให้เยอะมาก แล้วก็เป็นของที่แบบสดมาก และที่สำคัญราคาถูกมาก โอ้ย คุ้มแหละ นี่มาสองคนนี่สองเซต ตายแล้วทุกคน จะเริ่มกินจากอะไรก่อนดีวะ มิจิ ทั้งหมดนี่นี่คือ หกร้อยห้าสิบ บาท ทุกคน เต็มโต๊ะขนาดนี้ มีเงิน หกร้อยห้าสิบ บาทก็กินได้แล้ว คือร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นขายเอากำไรนะ ฉันว่าเขาแบบเน้นขายเอาแบบว่าเอาเพื่อนไหม <laughs> ยังคิดไม่ออกเลย คำนวณไม่ได้เลยว่าทำยังไงถึงจะได้กำไร อ่ะเดี๋ยวเริ่มกินก่อน กินจากอะไร นี่ไหมมิจิ ไข่หอยเม่นทุกคน มีไข่หอยเม่นด้วยจ้า
มีไข่หอยแมงราคานี้
ไข่เยอะมาก มีไข่หอยเม่นด้วย
สุดยอด
ในราคานี้ กินกินอย่างนี้เลยนะมิจิ น่ากินมากทุกคนดู อ่า อันนี้คือซาชิมิจากในเซ็ต อืม ของสดมาก ไข่หอยเม่นแบบไม่เหม็นคาวเลย แล้วแบบอร่อยมากอ่ะ คือของสดมากอ่ะ ร้านนี้เขาไม่ได้ถูกแค่ราคา แต่เขาได้ของดีด้วยอ่ะ ฉันว่าถ้ารีวิวนี้ออกไปนี่คือคนไทยต้องแน่นร้าน เดี๋ยวลองกินซาชิมิบ้างดีกว่า
กินทูน่าสิ
ทูน่านะ
อันนี้หอมมากเลยนะครับ
ทุกคนอันนี้คือโฮมากุโระ คือจริงๆเนี่ยโฮมากุโระนี่ก็คือแพงอยู่แล้วนะ แต่ไม่น่าเชื่อเซตนี้ร้อยห้าสิบบาท ตายตายตาย อืม อร่อยมาก คือไม่ได้ถูกอย่างเดียวอะ แต่อร่อยด้วยนี่
ถูกอย่างเดียวก็หายากแล้วก็อร่อยด้วยก็หาไม่ได้นะ
ใช่ คุ้ม มิจิลองกินเลย มิจิลองกินเลย อร่อยสุดๆ เครื่องดื่มแม่งเข้มเลย เอาชนมา ร้านนี้นะ สวรรค์ เครื่องดื่มก็แน่น เข้ม ของกินก็ถูก อร่อย เอามิจิกิน
ข้างล่างก็ไม่ธรรมดานะมีไข่ปลาแซลมอน
มีไข่ปลาแซลมอนด้วยจ้า ใส่ไปเลยมิจิ จิ้มโชยุและที่สำคัญเป็นโชยุของฟุกุโอกะด้วยเนาะ
เนี่ยโชยุของฟุกุโอกะอร่อยนะครับ
อุ้ยดูนี่
อ้วนมาก
ชิ้นใหญ่มาก อ้วนมาก ไปเลยมิจิ โอ้โห
<laughs>
ทุกคนดูแน่นโต๊ะมากอะ ราคาหลักร้อยอะ อร่อยปะ หรือแค่ถูกอย่างเดียว
อร่อยมาก
มิจิ ชุดนี้ห้าร้อยบาทเองนะ เอาจริงๆสำหรับคนญี่ปุ่นนะเธอว่าถูกปะ
ไม่ถูกนะ ถูกมาก
หายากเนาะ
หายากอันนี้ก็สุดยอดซาชิมิก็
มิจิลองกินซาชิมิ มิจิลองกินซาชิมิ
ซาชิมิร้อยห้าสิบบาทเอง
อยากรู้อย่างมิจิ สมมุติอย่างอันนี้เนี่ยราคาแบบชุดหนึ่งเนี่ยร้อยห้าสิบบาทเนี่ย เซตแบบเซตพิเศษแบบเนี้ย หนึ่งคนจะสั่งได้แบบกี่ชุดเขามี limit ป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวเนี่ยอร่อยนี่ก็อร่อย
เขาไม่เขียนใช่ป่ะ สดมากทุกคน
ดีมาก
ชุดนี้ชุดเดียวร้อยห้าสิบ แล้วเขาแบบไม่มี limit ใช่ป่ะ นั่นหมายความว่าถ้ามาสามคนสั่งสามชุดนี้คือแบบสี่ร้อยห้าสิบโคตรคุ้มอะ เมนูเขายังมีแบบอาหารแบบหลากหลายมาก และราคาแบบไม่แพงเลยอะ ดูดิ คุ้มมากเลยมิจิ
นี่คือมากจริงๆสุดยอด
ลองชิมอันนี้บ้าง อันนี้เป็นแบบ มิจิบอกนี้อร่อยเหรอ
อร่อยครับ
โห อันนี้คือเป็นเป็นแบบเหมือนซูชิโรลเรียบร้อยแล้วนะคะ โคตรคุ้มอ่ะ นี่เพิ่งสั่งแค่สองเซตเองนะ อืม อืม
อร่อยใจไหม
อร่อย ต้องบอกก่อนว่า system ของร้านนี้เนี่ย คือด้วยความที่แบบเขาเป็น ปลาสดเนาะแล้วก็ถูกมากเขาจะมี system ตรงที่ว่าหนึ่งคนเนี่ยจะต้องสั่งสองอย่างอันนี้ อันนี้คือหนึ่งอย่างกล่องสมบัตินี่คือหนึ่งอย่างกิ๊กกับมิจิมาสองคนใช่ปะต้องสั่งสี่อย่างถูกต้องปะนี่คือสองอย่างแกคิดดูร้านนี้นะเหมาะกับสายกินฉันว่าถูกใจ
อันนี้ต้นจนนะครับ
มิจิบอกแล้วบอกว่าเซตนี้เนี่ยจะต้องจองเพราะฉะนั้นเนี่ย จองมาก่อนวิธีการจองเนี่ยจะให้โรงแรมโทรจองให้ก็ได้หรือไม่ก็คือเดินมาที่ร้านนี้ก่อนถ้าง่ายสุดนะ แกแคป นี่ แคปอันนี้เสร็จแล้ว เอาให้พนักงานที่ร้านดู เท่านั้นแหละเอ้ามีหน้ากิ๊กอยู่เขารู้เดี๋ยวจะมีส่วนลดหรือเปล่า แน่นอน ไม่มีจ้ะ
นั่นดี
ฉันมากินเองจ้ะเขาไม่ได้จ้างฉันจ้ะแกจะเอาส่วนลดส่วนลดอะไรฉันก็จ่ายราคาเต็มอีห่าถูกขนาดนี้เขาไม่ต้องจ้างฉันหรอกใครก็มากิน ไม่ใช่จะกินอะไร
คุณโทษ
เอากุ้งทอดเอาไปไหนไปไหน ไปอย่างเร็วกุ้งไปแล้วจ้าตัวใหญ่
อืม อืม
กุ้งยังร้อนๆอยู่เลย ไปแล้วจ้ากุ้งไปแล้วจ้า อืม
อืม นี่นะซาชิมิอย่างเดียวก็เบื่อ ถ้ามีคนทอดก็กินได้เยอะ
ใช่จริงๆเมนูเขามีหลากหลายเดี๋ยวเราจะต้องสั่งอีกสองอย่างเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นด้วยว่าจะมีอะไรบ้างเพราะว่าซาชิมิกับซูชิไม่สั่งแล้วป่ะแกแค่นี้หกร้อยห้าสิบบาทนี่โคตรถูกแล้วโคตรเยอะแล้วนะ
ถูกมาก
จะกินยังไงให้หมดวะคุ้มมากเลยอะ
ถูกมาก
สุดยอดอะ
สุดยอดจริง
เอาเป็นว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เที่ยวมาเลยดีกว่า คิดว่าร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่คุ้มที่สุด เลย พูดได้เต็มปากเลยว่าคุ้มที่สุดเพราะว่าถูกมากและก็อร่อยด้วย
ๆไม่รู้ว่าให้อยู่ขนาดนี้
ตอนก่อนที่จะมานะ เราก็แบบดูมาแล้วแหละรู้แล้วแหละว่าร้านเนี้ย แบบเขาจะมีเซตแบบเออให้เยอะนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เอาจริงๆถ้าฉันยังคิดเลยว่าถ้ากิ๊กเนี่ยเปิดร้านเองอะ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงให้ขายราคาหกร้อยห้าสิบบาทแล้วจะได้ของกินอย่างเงี้ยให้กับลูกค้าได้นี่คือร้านที่คุ้มและดีที่สุดแล้ว คุ้มกว่านี้กูว่าก็เจ๊งแล้วเนี่ยแค่นี้ก็หากำไรให้เขาไม่ได้แล้ว อือหือ อืม
อร่อย
อืม
อร่อยจริง
อืม นี่ทุกคนอันนี้คือเมนูนะคะต้องบอกก่อนว่าเมนูเนี่ยไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะ แต่ ต่างชาติมาได้เพราะว่ามีรูปภาพนะไม่จิเนาะ เนี่ยมีรูปภาพแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งได้เขาเขียนเลยนะว่าเซตเนี้ยสามารถกินได้ สองถึงสาม คน อันนี้เฉพาะเซตเดียวนะปลาร้านนี้แบบเขาสดมากเลยนะดูจากสีนะคะทุกคน
สิ่ง ในนามา
อยากจะบอกไว้ตอนเข้ามาเราเข้ามาตอนร้านเปิดเนาะตอนนี้จ้ะว่า เต็มร้านจ้ะบอกเลยเพราะฉะนั้นมาเร็วๆ
มาเร็วๆแล้วก็แนะนำจองนะครับ
เออแนะนำจองก่อนเพราะว่าคนญี่ปุ่นชอบร้านนี้มาก
ใช่จองด้วยอันนี้จองด้วย
ใช่จองพร้อมอันนี้เนี่ยเพราะว่าเซตนี้เนี่ยจะต้องจองเท่านั้นไม่ใช่
ให้อยู่
หน้าแดงแล้ว
เข้มมาก
ไม่ใช่กินไปกี่แก้วทุกคนดูสีนะทุกคนดูเขานี่ไฮบอลนะคะจะเป็นวิสกี้กับโซดาแล้วก็จะต้องมีเลมอนด้วยถึงจะเรียกว่าไฮบอลเนาะคราวนี้ดูสีเลมอนเนี่ยสีเหลืองนี่เข้มแบบ
เข้มมาก
เข้มแบบเข้มมากเลยเหลืองมากเลยแล้วดูหน้ามิจิตอนนี้
นะ บริการดีด้วย
นี่แก้วที่เท่าไหร่มิจิอะ
เดี๋ยวที่สอง
แก้วสองดูแกดูฉันฉันแก้วหนึ่งเอาจริงๆนะเราก็ดื่มกันมาเยอะมากเลยนะเรายังไม่มีสปอนเซอร์สายนี้เข้าเราเลยนะสปอนเซอร์ท่านใดนะคะดูอยู่สามารถที่จะเข้าได้เลยนั่นเองนะคะเพราะว่าอยากที่จะบอกว่าเราเนี่ยแฟนตัวยง <laughs> ดิฉันสามารถที่จะดื่มได้และรีวิวได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะได้เหรอนะจริงๆมันก็คือเก๊กฮวยไหมวะงงมากว่ามิจิกินเก๊กฮวยแล้วหน้าแดงได้ยังไงอันนี้ใครสั่งมาเนี่ยมิจิเหรอ
ให้อยู่
อันนี้คืออะไรเกี๊ยวซ่าอะไร
เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าฮิโตคุจิเกี๊ยวซ่า
ฮิโตกุจิคือแบบว่าหนึ่งคำ
อืม
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับว่าเป็นชิ้นเล็กหน่อยสำหรับพอดีคำใช่ไหม
ใช่
เออแต่ถ้าดูดีๆทุกคนแบบว่าเกี๊ยวซ่าของฮากาตะแบบตามชื่อเขาเป็นเกี๊ยวซ่าพอดีคำคือมันพอดีคำจริงๆนะมันแบบมันไม่ได้แบบใหญ่มากอ่ะละไปละหนึ่งคำ
อืม กินสดๆแล้วก็กินเกี๊ยวซ่าอร่อยมาก
เออแบบมันเหมือนแบบแก้เลี่ยนได้ทุกคนเพราะบางทีแบบหมดไปแล้วจ้าอันนี้เนี่ยเหลือนิดหน่อยยังไม่เรียกว่าเหลืออะไรยังกินอยู่กินเกี๊ยวซ่าแบบพอดีคำปึ๊บมันก็แก้เลี่ยนได้อยู่นะไปชนแก้ว
どうもどうも
เอามาพบกับเราสองคนอีกเลยในช่อง
kinyuud เมาอยู่ดี
แกได้ยินยังมันจะมีช่องไหนที่จะมาทำเปิดคลิปตอนกูจะปิดคลิปอยู่แล้วก็คือมีกินอยู่ดีเนี่ยแหละที่แบบว่าคือช่วยไม่ได้แล้วร้านนี้พอเข้ามาถึงปุ๊บสั่งอาหารไว้คือแบบมาแบบปุบปับก็เลยจะต้องมาเปิดคลิปตอนจะปิดคลิปวิจิบอกว่านอกจากกินอยู่ดีแล้วยังมีเมาอยู่ดีหลังๆก็คืออย่าเรียกเมาอยู่ดีต้องเรียกว่าเมาทุกคลิปเลยดีกว่าเอาชนอยู่ข้างหลังกล้องนี่คือชนชนกูตลอดไหนๆก็เปิดแล้วขออนุญาตปิดคลิปเลยละกันแต่ก่อนจะปิดคลิปฉันว่าต้องมีหลายๆคนที่ดูคลิปอยู่แต่ยังไม่ได้กด subscribe แกฉันขอกราบช่วยกด subscribe ให้ฉันหน่อยเกิดจะเป็นช่องเล็กๆแต่ฉันก็พยายามและฉันจะสู้เพื่อทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราปิดคลิปอะเราบอกชื่อร้านเขายังวะ
ยัง
เอาอย่าเพิ่งทุกคนแกกลับมาก่อน
ไม่ต้องบอกก็ได้
ฉันยังไม่ได้บอกชื่อร้านไม่ไม่บอกไม่ได้ ไม่ได้บอกก็ได้เหรอได้เหรอ
น่าจะ
กูว่าทีแรกกำลังจะกด subscribe กูไม่คงไม่กดมาแล้วเนาะคนดูบอกไม่ได้แกแป๊บนึงแกกลับมาก่อนบอกชื่อร้านก่อนร้านนี้ชื่อจำง่ายมากร้านนี้มีชื่อว่า Seafood อยู่ที่ฟุกุโอกะเดี๋ยวจะปัก location ไว้ให้ เพื่อแลกกับการ subscribe อ่ะฉันไปกินแล้ว ร้านซีฟู้ดเปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดอย่าลืมมา